สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราก็มาในแนวของVisual Studio .NET กันนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้อะไรกัน โอเค วันนี้เราจะเรียนรู้ภาษานะครับ ภาษาที่ใช้กับ .NET ก็จะมีภาษาอะไรบ้างล่ะมาที่ New Project นะครับ มันก็จะมีภาษาหลายภาษานะครับ ที่ทำให้เราได้เรียนรู้มี C Sharp มี Visual Basic หรือ VB อันนี้ C Sharp VB F Sharp นะครับ Other นะครับอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็หลักๆนะครับที่เราจะใช้ได้เรียนรู้กันก็มี VB กับ C Sharp นี่นะครับ วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องของ C Sharp กันก่อนเนาะเรียนรู้เรื่องของ Form Application แล้วกันเนาะนะครับ โอเคนะครับทีนี้กระบวนการก็คือนะครับตัว .NET เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันที่เป็นปั๊บนะครับ เป็นอะไรล่ะ เป็น Community นะฮะ เป็น Community นะครับ2017เขาจะเป็นของที่ปล่อยให้กับนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่สนใจนำมาใช้งานนะครับ เรียนรู้ฟรีนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับ ความสามารถก็เยอะแยะมากมายนะครับแต่เป็นเมนูภาษาอังกฤษหมดเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่น้องๆนะครับ เพื่อนๆที่กำลังเริ่มต้นนะครับภาษาไม่ใช่อุปสรรคครับ มั่วเอาครับใช้บ่อยๆก็ชินเอง ไปที่ไฟล์ครับ new project ครับ โอเค ทีนี้เลือกภาษาครับ มีเทมเพลตอะไรบ้าง เลือกภาษาครับ ข้างบนนะครับ เราใช้ default เลยแล้วกันนะครับ ผมใช้ 4.5.2 นะครับ เป็น .NET Framework นะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็น sort by นะครับ อะไรต่างๆนะลองคลิกๆเล่นๆดูนะครับ ทุกอย่างก็ไม่ยากเกินที่เราตั้งใจ โอเคนะ วันนี้เรามาเรียนรู้ C Sharp นะครับ Visual Studio C Sharp นะครับ ก็จะเป็นต่อไป Windows Form Application นะครับ เพื่อความเรียนรู้ที่ง่ายๆนะฮะ ทีนี้เวลาเราเก็บนะครับ เราอาจจะเก็บไฟล์ไว้ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ส่วนผมอาจจะเก็บไว้ที่ในส่วนของ Desktop แล้วกันนะครับ Desktop ตั้งชื่อว่า Project Visual เป็นค่ายนะครับ ค่าย Microsoft นะครับ ก็ select folder นะครับ จากนั้นตั้งชื่อว่า Windows Form App นะ Windows Form Win แล้วกัน Win Form Win Form Win เฉยๆแล้วกัน Win Win Form นะครับ Win Form เราจะเรียนรู้เรื่องของ Form นะครับปุ๊บเข้าไปนะครับ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับสำหรับ Form นะครับ มันก็สร้าง solution ให้เรานะครับ ทีนี้เมื่อเราสร้างแล้วนะครับ เราไปดูที่เราเซฟนะครับเราเซฟที่ desktop นะครับ มันจะเป็นเรื่องของ Visual เห็นไหมครับตัวนี้คือโฟลเดอร์นะครับที่เราสร้างเมื่อกี้มันจะสร้างตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า solution นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น เหมือนกับ log file นะครับ เก็บไว้ตรงนี้ แล้วก็ WinForm ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่คือโครงสร้างทั้งหมดของโปรเจกต์เรานะครับ โอเคปะนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จัดการเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น property พวก resource อะไรต่างๆ พวก object อยู่ตรงนี้ครับ debug อะไรต่างๆอยู่นี้ พวก EE จะอยู่ในส่วนของ bin เช่นเคยครับ debug และก็ release เนาะ ตอนนี้มันยังไม่รันมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมรันดูนะครับ พวกเรารันดูครับ ผมจะพูดเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาพูดช้ามันจะทำอะไรที่มันจะไปต่อไม่ได้นะครับ โปรแกรมเมอร์นะครับ ต้องหัวไวกว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ไม่ไม่เราต้องซื้อคอมพิวเตอร์ที่หัวไวกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคิดอะไรออกปุ๊บมันจะลืมไปเลยนะ โอเคปะพอรันเสร็จจะไปดูไงครับ ไปที่ตรงนี้เราเห็นไหมครับเนี่ย มันมี ee ออกให้แล้วก็มี .config มาให้นะครับ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยเห็นไหมสุดยอดปะง่ายๆนะครับง่ายๆ แค่รู้ที่มาที่ไปจบเนาะ ต่อมานะครับเรามาต่อนะครับ เรามาจะทำอะไรบ้างนะครับโอเค WinForm เนี้ยฟอร์มที่ 1 นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะกิน memory เยอะนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่ากับเวอร์ชันก่อนนะครับ เพราะเขาพัฒนามาดีแล้ว โอเค ทีเนี้ยทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องผมปลั๊กนะครับให้มันอยู่ที่ก็เรื่องของ toolbar ก็จะมีเมนูหรือเรียกว่า component object ต่างๆ ให้เราลากมาแปะแล้วก็แปะได้นะครับ ทีเนี้ยผมมาดูที่ฟอร์มก่อน วันนี้เรายังไม่ได้เรียนรู้อะไร เรียนรู้ฟอร์มก่อนนะครับ คลิกที่ฟอร์มนะครับ เราก็จะเห็นว่าทางด้านขวานะครับ เรื่องของ property นะครับ ก็จะมีอะไรมากมายนะครับ เราอาจจะ sort นะตรงนี้เห็นไหม sort อะไรเนี่ย alphabetical A ถึง Z นะครับ ก็ได้นะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้ว name ของฟอร์มจะอยู่ข้างบนสุดเสมอ นี่คือ.NET ครับ ใครที่เขียนภาษาอื่นอย่างเช่นเครื่องมือของ Delphi ก็จะมีลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าวิศวกรคนเดียวกันแน่นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ ทีนี้เราสามารถ run form เมื่อกี้ run form มันวิ่งไปไหนครับ มันวิ่งไปอยู่ที่แห่งหนตำบลใดก็ไม่รู้นะครับ มันไม่อยู่ในทิศทางที่เราต้องการทั้งนั้นแล้วนะครับ เราคลิกแล้วแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น Windows State นะครับ เลือกเป็น Maximize Maximize ก็เต็มจอนะครับ เต็มจอลองดู ตุ้มนะครับ มันก็เต็มจอทีนี้เราไม่อยากเต็มจอแล้วก็เอาไว้ที่เดิมครับ ในเรื่องของ Windows State ก็เป็น normal ต่อไปนะครับ เรื่องของตำแหน่งนะครับ พื้นที่ของตำแหน่งนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มันอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งเขาเรียกว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษ position นะครับ อยู่ไซส์ละที่เนี่ย position position นี่ไงฮะ position default ของมันคือ Windows State Windows default location นะครับ เราก็เลือกเป็น Windows Center Screen อยู่ตรงกลางของหน้าจอรันครับ ตูมอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ อยู่ตรงกลางแหละไม่ไปไหนจากนั้นนะครับเราทำการนะครับ เราทำการ เลือกนะครับว่าจะเอ้ยเทสีอย่างนี้ลงไปได้ยังไงนะครับ เราจะเทสี เราไม่ต้องการสีอย่างนี้ เราต้องการสีแจ่มๆนะครับ เพื่อเทลงไปใน Form ของเราเบื้องต้นนะครับ มันมีคำว่า background นะครับ เราเลือก background ได้ครับ สมมติเราต้องการสี highlight run ดูครับ มันเป็นไฮไลท์ให้เราไหม เป็นครับ เห็นไหมครับ ปุ๊บ นะครับ สีอื่นก็เลือกได้นะครับ เลือกได้ทุกสีนะครับ สีพวกนี้จะเก็บในรูปแบบของ RGB หรือเปล่านะครับ RGB นะ ประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยเขาก็ตั้งชื่อ Object มาว่า Highlight นะครับ ตั้งชื่อว่า Highlight อาจจะเป็นสีแดงสีอะไรก็ได้นะครับ RED Enter นะพิมพ์ได้นะครับ จากนั้นนะครับผมจะพาทุกท่านมาอยู่ในโลกของการให้มันเปลี่ยนในส่วนของ runtime ตอนนี้ที่เราเลือกนี่เขาเรียกว่า design time ครับ design คือ ทำยังไงมันก็เห็นอย่างนั้นครับปุ่มมาวางครับ ปุ่มมาวางหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อว่าอยู่ไหนล่ะ ปุ่มนะครับมาวางเสร็จก็ ตั้งชื่อในส่วนของ property อะไรครับ text ครับ ในปุ่มนะครับก็มี property ว่า text ว่าสีแดงอีกแล้วครับท่าน copy เลย Ctrl C Ctrl V เอาใหม่ Ctrl C Ctrl V นะครับ เราจะเอา3สีก่อนนะครับ เพื่อเรียนรู้กระบวนการเทสีลงหน้า Form นะครับต่อไปก็สีอะไรครับ สีแดงเสร็จก็สี RGB สีเขียวนะครับ B คือ blue น้ำเงินเนาะ สีน้ำเงิน นะครับ จากนั้นกดปุ่มครับ กดปุ่มตรงนี้ลงไปครับ เราจะทำให้ตรงนี้มันเป็นสีอะไร กดปุ่มสีแดงลงไปครับ พิมพ์เลยครับว่า this เห็นไหมครับ ใครเคยเรียน Delphi กับผมก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการเขียนคำว่า self นะครับ แต่ในส่วนของ C ภาษา C Sharp ก็จะได้ใช้คำว่า this ถูกเปล่าเนี่ย dot background color เอ้ย เท่ากับนะครับ เท่ากับเลยนะครับ ใช้คำว่าเท่ากับเลยนะครับ red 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 ถูกไหมนี่ เท่ากับ ห่วยทำไมไม่มี red ล่ะครับ red red ไหมนะครับถ้าเกิดเรา พิมพ์แล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ เราก็มาดูนะครับพื้นที่ของมันนะครับ ในเรื่องของ property นะฮะว่าเราใส่ให้มันถูกไหมนะครับ back color นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ โอ้ อ่ะต่อกันนะครับ ก็เมื่อกี้สายเข้านะครับ ก็นะครับในส่วนของ C Sharp ก็จะใช้นะครับ color ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้ class color นะครับ dot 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 เป็นสีแดงก็ red นะครับ โอเค เช่นกันครับ ต่อไปที่ Form ก็คลิกขวา view form ก็ได้นะครับ หรือมีคีย์ลัดนะครับ แต่จำไม่ได้ละอ่ะต่อไปก็เขียวนะครับเราคลิกเข้าไป ก็ this dot back color เท่ากับ color นะ class color dot green นะครับ ปิดเครื่องหมาย semicolon ด้วยนะครับ ต่อไปก็อะไรน้ำเงินนะครับ this dot back color เท่ากับ color นะครับ dot น้ำเงินอะไรนะ blue เนาะไม่ใช่ sky blue โอเคนะ เอา run ดูครับ run ดูปุ๊บนะครับ นี่คือเขาเรียกว่า run time นะครับ เมื่อเรา run มาปุ๊บ แล้วก็กดแดงเขียวน้ำเงิน น้ำเงินเขียวแดง เขียวแดงน้ำเงิน น้ำเงินเขียวแดงเหมือนเคยครับ ง่ายๆครับ นี่คือการเล่นไปกับ Form นะครับ ในส่วนของเวลา run time นะ คือมันจะมีประโยชน์มากในเวลาเราเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ อะไรต่างๆนานาที่ในส่วนของเวลาเรา ทำอะไรก็ตามที่มันเป็น ความฉลาดของโปรแกรมนะครับ โอเคปะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์กับโปรแกรมเมอร์ที่เริ่มต้น C Sharp กันทุกคนภาษาง่ายๆ ภาษาง่ายมากนะครับสำหรับคนที่จะเขียน เดี๋ยวใครต้องการเรียนรู้ VB เดี๋ยวผมก็จะทำคลิป VB ลักษณะเดียวกันให้นะครับ เราจะทำกันทุกภาษากันเลยเดียวนะครับ ชอบอะไรก็รับประทานสิ่งนั้นนะครับ ให้มัน อร่อยไปเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการเรียนรู้เขียนโปรแกรมไปกับผมนะครับ ก็ชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กด subscribe เพื่อติดตามคลิปของเราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการเริ่มต้นเขียนโปรแกรมไปสู่การเขียนโปรแกรมที่ได้ ดังที่เราต้องการเนาะ แล้วพบกันนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต สวัสดีครับ